เฮ้ ฮ่า เฮ้ เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจและนั่งบนหลังควายไปกะและเล็มยา นั่นกบร้องกบกบอยู่กลางนาเสียงเขียดลองจ้าเมื่อเวลาฝนลา เฮ้เฮ้ นกน้อยบินจรนกขาวเครื่องคอนก็มาตอนจะค่ำลงทุ่งแล้วพัดโชชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ในลำประโดง เฮ้ ขอบคุณครับ นกกระยางกระยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโต นั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโข่งฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยตัว เฮ้เฮ้ ชับ เดียวเรื่องเรื่องรองและข้าวรวงสีทองมองเอาไว้ชูช่อนั่นคันไทยและเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงออกไทยสีซอฟังเสียงเพลง มัน ไม้ใจปองก็ได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายไม่ยาม เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา เที่ยวเรื่องเรื่องรองและข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันไทยเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงออกไทยสีซอฟังเสียงเพลงตะลุง มันไม้ใจปองก็ได้โดนเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันและทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายไม่ยาม เฮ้ เสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตาม หมดรอบครับผม
ผู้เข้าประกวดนะครับ ยืน เรียงเลยนะฮะถือถ้วยแล้วยืนเรียงเลยนะครับ
หันหน้าไปทางไหน หันหน้าไปทางไหน
ตูดให้กล้องมั้ง
หันตูดให้กล้องใช่ไหม หันตูดให้แดดดีกว่า แดดไม่มีแล้ว
รอบสุดท้ายนะครับ ท้ายการประกวดนะฮะรอบสุดท้าย ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แบบตะลึง ได้เจอ ครั้ง เสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมปราณใจ มันผูกใจไม่ล้างลา
เอาไปเลยเหรอคะคุณอ่ะ
น้ำคำดึงเรื่องไปทั่วทั้งเมืองดาราสมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา ทรง มาเห็นเต็มตา คอยตารำพึงติดตรึงจนให้แค่ครึ่งนาที
มันกระโดดกระเดก
ปรบมือให้ผู้ชมด้วยนะครับปรบมือให้ผู้ชมนะผู้ตัดสินนะครับกรรมการ ผมให้กรรมการตัดสินนะครับ เห็นเพียงนิดเดียวก็ทราบที่รู้วิญญา ได้ชมชมหน้าดังหยาดฟ้า โสภา